แล้ววันนี้นะคะตัวเนเองนะคะอยู่ที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะคะ อยู่กับงาน Shopee Live Idol นะคะ ที่ทางสังกัดของ Shopgenix นะคะ แล้วก็ Shopee เนี่ยจับมือนะคะเป็นพันธมิตรกันนะคะเป็น MCN เจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ และก็ในวันนี้นะคะเราก็ได้นำพาครีเอเตอร์นะคะ ที่อยู่ในสังกัดของ Shopgenix นะคะ มาเรียนรู้งานกับทางฝั่ง Shopee ค่ะ วันนี้นะคะครีเอเตอร์ของสังกัดของเรานะคะ จะได้รับความรู้อะไร แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรนะคะ จากการที่เขานะคะมาที่นี่ค่ะ
เราขายของฟอกใช่ไหมก็คนขึ้น300 400 500
คุณบอสขอบคุณคุณปูนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ขอดูหน่อยว่า
ตัวตึงตัวเต็งนี่ว่าเอาปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ